เข้าบ้านเถอะ มา มาเข้าบ้านกัน ไป โอ้โห แซงกันเลยว่ะ เร็วๆ อยู่ยุงเข้าบ้าน จะมากินอะไรกัน เรามาเตรียมอาหารกินกันดีกว่า รู้เวลาออกไปเที่ยวพอสมควรแล้วอ่ะนั่งลง นั่ง นั่งลง นั่งรอเลย นั่งรอเลย นั่งรอนะคะ ป๊อปปี้ ถ้าป๊อปปี้นั่งแบบนี้ป๊อปปี้จะได้กินไหมเนี่ย ป๊อปปี้ อันนี้พี่ผ่าน พี่ผ่านสีเขียว ป๊อปปี้สีชมพู อ่ะหันหน้ามา นั่งลง นั่งรอ นั่งรอค่ะ นั่งรอ นั่งรอนะคะ นั่งลงไป ขอมือได้ไหม ขอมือได้ไหม วันนี้ยังไม่ให้มือกันเลยเออมือ มือ เออ ให้มือเหรอ อีกข้างหนึ่ง ขออีกข้างหนึ่ง มาเร็ว เอามือมา อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งอ๋อ พี่ผ่านแบบพี่ผ่านด้วย โอ้โห พี่ผ่านก็ให้มือมา อ้าวหล่น เออ พี่ผ่านนั่งลง มามามาเดินหนีเลยว่ะ มาเถอะ เออเออเออตั้งป้อมไปไกลจ้ะทำไม ย่าเรื่องเยอะเหรอวะเนี่ยเหรอเอออ่ะโอเค โอเค นั่งรอ นั่งรออ่ะจริงๆทำได้ทั้งไฟทั้งให้มือเลยนะวิแต่น่ารักอะท่าเนี้ย ดูดีดูดี น่ารักอ่ะ มือมือ มือมือมือ <laughs> น่ารักอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวอารมณ์ดีมีความสุขกับเขาแล้วเนาะทำไมโอ้โหย่าอยากได้มือผ่าน แต่ก็ให้แล้วเนาะให้แล้ว อย่ายิ่งวุ่นวายกับหนูนักหนาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวได้กินแล้วไหนดูหน้าสิ ดูหน้าสิ ไม่ใช่ อย่างนั้น <laughs> เนี่ย <laughs> หมดแล้วค่ะ รวดเร็วกินไข่ดบไข่กันค่ะดูโคดบไข่กันแต่เช้าเลียเลียอร่อยมากเลยนะเนี่ยป๊อปปี้ป๊อปปี้จ๋า อร่อย ผ่านสิครับ ผ่านครับ <laughs> ยื่นปากมาของน้อง หมดแล้วไม่เป็นไร หมดแล้วไม่เป็นไร ไม่ทะเลาะกัน อะไร เออเอาละแค่นี้ก่อน อย่ากินเยอะ เดี๋ยวอ้วก เดี๋ยวอาเจียน